เจริญพรสาธุชนคนโคราชบ้านเอ๋ง คนสแกนดิเนเวีย
การค่ะไปละ
ยุโรป คนทุกที่ ก็วันนี้พบกับ อาตมาอีกเช่นเคยในสถานีโลกสีขาวชาวโคราช ทางแอปพลิเคชัน Zoom ก็ตั้งแต่ออกอากาศ ทาง ทวีปยุโรปคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่อาตมา นั่งอยู่นอกเคหสถาน จะเห็นว่าข้างหลังก็มี พระพุทธรูปปางลีลา ปางลีลา แล้วก็ป้าย วัดไทยกาเดโมน เมืองออสโลประเทศนอร์เวย์เมืองหลวง ก็ตอนนี้ ที่นั่งอัดรายการนี้อยู่ก็16องศา กำลังสบาย16องศาของยุโรปนี่ถือว่าสบายๆนะ ก็ท้องฟ้าแจ่มใส ก็เพิ่งเสร็จจาก กิจกรรมงานวันสงกรานต์ญาติโยมมากันเยอะ บรรยากาศแบบไทยแท้นะ จะรู้ได้ไงว่าไทยแท้ก็คือเถิดเทิง <laughs> ที่ไหนมีไทยแท้ที่นั่นเถิดเทิงก็ สนุกสนานกันไปตามสไตล์ไทยๆ รดน้ำดำหัวขอขมาลาโทษ ทำบุญทอดผ้าป่า แล้วก็ คนไทยก็เล่นน้ำกันนะแต่ไปถึงก็สาดนะก็ยัง ในความอากาศสบายก็ถือว่ายังเย็นอยู่ถ้า ไปสาดน้ำแบบประเทศไทยนี่ คงจะป่วยกัน ต้องขออภัยที่ไม่ได้ออกรายการสดเพราะว่า ติดกิจนิมนต์ต้องเดินทาง <laughs> ก็เลย ออกอัดคลิปให้ก็แล้วกันนะ ก็เราก็ว่ากันเรื่อง สัญญชน์10ขออภัยสัมมาทิฏฐิ10ก็ไล่ยาวมา2 สัปดาห์กว่าๆนี่ก็ เข้าสัปดาห์ที่3 9 ข้อผ่านไป นะก่อนอื่นขอทบทวนก่อนว่าสัมมาทิฏฐิ10 ข้อเนี่ยมีอะไรบ้าง ก่อนนิมิตหมาย เราต้องมาเรียนสัมมาทิฏฐิ มายังตนให้เป็นสัมมาทิฏฐิเพื่อให้รู้ความจริง ของชีวิตและธรรมชาติ จึงหลีกไม่พ้นว่าความจริงของชีวิตและธรรมชาตินั้นก็มีอยู่ ที่ว่าการเวียนว่ายตายเกิดน่ะมีอยู่จริง และบุคคลที่สามารถทำตนให้หมดกิเลสแล้วหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยก็มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นก็มาหาเหตุผลว่าอะไรเป็นเหตุให้ต้องติดอยู่ในภพและการเวียนว่ายตายเกิด นะที่ต้องเกิดวนไปวนไปเนี่ยสัตว์ที่ผุดเกิดขึ้นแบบโอปปาติกะมีจริง อะไรเป็นเหตุปัจจัยให้ บังเกิดในกำเนิดเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม และถ้าจะต้องไม่อยากเกิดเนี่ยจะทำยังไง มีไหม วิธีการที่ต้องไม่ต้องมาเกิดเนี่ยมันมีไหมนี่ไงถ้าบุคคลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็จะยอมรับว่าพระอรหันต์ ผู้หมดกิเลส แล้วก็ไม่ต้องกลับมาเกิดเนี่ยมันก็มีอยู่จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง รู้แจ้งในสรรพสิ่งพระสัพพัญญูคือรู้ทุกอย่าง นั้นมีอยู่จริง นะ นั้นสิ่งที่พระองค์ตรัสก็เป็นของจริงนั้นสัมมาทิฏฐิที่เราท่านทั้งหลายกำลังศึกษาอยู่นี้ก็เป็นมรดกธรรมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ค้นพบ แล้วก็นำมาบอกเรา แล้วพระอรหันต์ ที่สามารถดำเนินรอยตามพระพุทธเจ้าเข้าสู่พระนิพพานนั้นก็มีมากมาย เริ่มต้นจากสัมมาทิฏฐินะ สัมมาทิฏฐิเนี่ยเอาเราว่ากันไป9ข้อเพราะนั้นข้อที่10ที่ว่าผู้ที่ทำตนให้หมดจากกิเลสเป็นพระอรหันต์รู้แจ้งโลกนี้โลกหน้าได้นั้นมีอยู่จริง มีอยู่จริงคืออะไรอันดับแรก บุคคลที่ไม่เป็นพระอรหันต์เพราะมี กิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดให้ติดอยู่ในโลก นะให้ต้องวนไปเกิดกันไป ผุดแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดวนเวียนกันไปสิ่งที่ ว่านั้นก็คือ กิเลสตัวหลักๆอยู่10ข้อ ภาษาธรรมท่านเรียกว่าสัญโยชน์10สัญโยชน์นะนี่ภาษาธรรมแปลเป็นภาษาไทยคือกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดให้สัตว์โลกต้องติดอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิด สังสารวัฏก็คือวนไป วนไป วัฏฏะคือวน สังสาร คนไทยพูดว่าสงสารนะก็วนไปอย่างน่าสงสารเอาแปลแบบบ้านๆ แปลแบบภาษาโคราชแล้วกันวนไปอย่างน่าสงสารนี่นะ ก็สังสารวัฏ กิเลสที่ทำให้ติดอยู่ในสังสารวัฏก็คือมีอยู่10ประการ นะ10ประการมีอะไรบ้างท่านทั้งหลาย นะโอ้จะเข้ามาสัมมาทิฏฐิข้อที่10นี่ นะความรู้ต้องแน่นแล้วนะ ถ้าฟังแล้วยังงงๆมึนๆเนี่ยต้องไปฟังซ้ำอีกหลายๆรอบเดี๋ยวฟังตั้งแต่คลิปแรกที่อาตมาออกอากาศไปเนี่ยสัมมาทิฏฐิตอนที่1 2 3 4 5 7 8 9ไล่มาฟังทบไปทวนมานะแล้วก็ ยิ่งข้อที่10นี่ รายละเอียดนี่มันสิยากหลาย เนี่ยเรากำลังจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวิธีการที่จะเป็นพระอรหันต์นะแล้วท่านที่ท่านเป็นพระอรหันต์ท่านหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารเนี่ยท่านทำได้อย่างไรนะ นั้นสิ่งที่ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด นะกิเลสสัญญาทั้ง10ประการ ที่ร้อยรัดให้เราต้อง ผุดเกิดผุดเกิด <laughs> นี่นะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นอะไรต่างๆ ก็ สัมมาทิฏฐิทั้ง10นี้ได้แก่ 1. สักกายทิฏฐิ อาจจะมีศัพท์เทคนิคแล้วค่อยแปล สักกายทิฏฐิคือกิเลส ความคิด ที่ว่าร่างกายนี้เป็นของเรา ความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตน นะโอ้ถ้าปล่อยวางตรงนี้ได้นี่บรรลุธรรม <laughs> โอ้อาตมาก็ยังวางไม่ได้ <laughs> ก็ อันนี้เป็นกิเลสตัวแรก ตัวที่สอง วิจิกิจฉา คือความสงสัย ในความจริง สงสัยในความจริงในที่นี้มีอะไรมั่งก็ ความจริงอันประเสริฐคือแก้วทั้งสามประการก็ได้แก่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และวิจิกิจฉาตัวนี้เนี่ยคือสงสัยเรื่องอื่นเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้ามีความสงสัยในพระรัตนตรัยนั่นแหละไม่หลุดพ้น ไม่สามารถยังตนให้เป็นพระริยเจ้าได้ และสัญญชน์ตัวที่สอง จึงเน้นเอาว่าความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เอาข้อต่อมา ตัวกิเลสสัญญชน์ตัวที่สาม ศีลัพพตปรามาส คือความงมงายหลงผิดเชื่อในคำสอนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นี่แปลได้หลายนัยยะนะท่านทั้งหลาย แต่นัยยะนี้ก็ หรือจะแปลว่าความประพฤติตนแบบผิดๆที่มีความเชื่อและความเห็นว่าทำอย่างนี้แล้วจะได้หลุดพ้นทำอย่างนี้แล้วจะมีความสุข เอาง่ายๆเลยคือเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเชื่อ ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ จัดว่าเป็นศีลัพพตปรามาสเพราะว่างมงายกระทำตามความรู้นั้นๆแล้วไม่ใช่ทางสู่การหลุดพ้น ข้อต่อมา คือราคะ ราคะในที่นี้คือความกำหนัดยินดี ติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย นี่คือกิเลสตัวที่สี่ สัญญชน์ตัวที่ห้า ปฏิฆะ ความพยาบาทความกระทบกระทั่งทางใจ คือมีอะไรมาปุ๊บกึกขึ้นมาก็เรียกว่า มันฉุนขึ้นมา ฉุนกึกขึ้นมาเลือดขึ้นควันออกหู แต่คำว่าปฏิฆะคือเป็นรากของพยาบาทอีกทีหนึ่ง คือจิตกระทบกระทั่งก่อนจึงค่อยผูกโกรธทีหลัง ไอ้ตัวผูกโกรธนี่มันเกิดทีหลังนะ แต่ตัวกิเลสคือการกระทบกระทั่งนี่เกิดก่อน นี่คือสัญญชน์เบื้องต่ำ5ประการ ห้าข้อแรกก่อนท่านทั้งหลายก็ ความคิดยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราเป็นของเรา ความสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ความงมงายในคำสอนที่ผิด ความที่ใจยึดติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย และความที่จิตยังมีอารมณ์กระทบกระทั่งทางใจอยู่ นี่สัญญชน์เบื้องต่ำ5ประการ นะ แล้วจะมีสัญญชน์เบื้องสูงอีก5ประการ มีรูปราคะ คือมีความ จิตที่ติดและยินดีในรูปฌาน อันนี้เป็นกิเลสเบื้องสูงนะ กิเลสเบื้องสูงอาการติดในฌานสมาธินี่ก็เป็นกิเลสนะ โอ้ยท่านทั้งหลายนี่แค่จะทำสมาธิเบื้องต้นให้ได้นี่ก็ยากแล้วแต่เมื่อได้สมาธิแล้วก็ต้องละอีก <laughs> หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องอาศัยสมาธิเพื่อละกิเลส5ตัวที่แล้ว นะ ถ้ามีสมาธิแล้วละกิเลส5ตัวนั้นได้ก็ได้บรรลุในระดับหนึ่ง แล้วบรรลุในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องมาละไอ้ตัวสมาธิอีกเพราะฉะนั้น สัญญชน์ตัวที่6นี่ก็คือ รูปราคะ คือมีความติด ในรูปฌานคือสมาธิ เบื้องต้น4ระดับ นี่เป็นกิเลสเหมือนกัน <laughs> สมาธิเบื้องต้น4ระดับนี่เป็นรูปฌาน กิเลสตัวที่7อรูปราคะ คือ มีความติดในอรูปฌานอรูปฌานหมายถึงสมาธิเบื้องสูงอีก4ประการ นะรูปฌานอรูปฌาน นะรูปฌาน4อรูปฌาน4มันก็คือกิเลส นะคือกิเลสเหมือนกันแต่ อาศัยกิเลสเบื้องสูงเพื่อละกิเลสเบื้องต่ำเพราะมีหลายคนหลายท่านบอกว่าสมาธิ นั่งเข้าฌานเป็นสิ่งไม่ดีมันดีในเบื้องต้น นะดีในเบื้องต้น สุดท้ายก็ต้องละในเบื้องปลาย นะ นี่คือกิเลสเบื้องสูงข้อที่6นะรูปราคะติดในรูปฌานอรูปราคะคือติดในอรูปฌาน กิเลสตัวที่8มานะ มานะคือ ถือมั่นยึดมั่นในตัวตน มานะถือตัว คำว่ามานะถือตัวเนี่ยจะแตกไปอีก9แต่สาธุโยมขับรถกลับ มานะนี่แตกไปอีก9ประการโอ้โหก็ แอดมินทิดแตง <laughs> เปิดภาพประกอบนะ ถ้าเจาะรายละเอียดของมานะนี่มันเป็นตัวกิเลสที่ทำให้เราต้องมาเกิดนะ สำคัญตน ต่ำกว่าเขาก็สำคัญตนว่าต่ำกว่าเขา เสมอเขาก็สำคัญตนว่าเสมอเขาต่ำกว่าเขาสำคัญตนว่าสูงกว่าเขา นี่เป็นต้น <laughs> แต่มีอีก6ตัวอีก6ข้อแต่มานะนี่คือ มี9ตัวเป็นกิเลสชนิดหนึ่ง แต่มานะในภาษาไทยนี่ว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเอ่ยมีมานะภาคเพียร แต่มานะในภาษาธรรมนี่เป็นกิเลสตัวหนึ่ง ดูกิเลสตัวต่อไปตัวที่9สัญญาตัวที่9อุทธัจจะความฟุ้งซ่าน เอาทำไมความฟุ้งซ่านเนี่ยมันเป็นกิเลสตื้นๆหรือเปล่าไม่ใช่นะความฟุ้งซ่านมีหลายเลเวล ฟุ้งซ่านหยาบๆและฟุ้งซ่านแบบละเอียดละเอียดนะ ฟุ้งซ่านในสมาธิมีไหมนั่นเป็นฟุ้งซ่านละเอียดอันนี้เราคงไม่ต้องเจาะรายละเอียดเดี๋ยวมันจะลึกซึ้งนะแต่เอารู้เบื้องต้นรู้เป็นทฤษฎีว่าตัวความฟุ้งซ่านนั้นเป็นสัญญชน์ประการหนึ่งเป็นประการที่9ที่ทำให้ สัตว์โลก ไม่สามารถหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ดูสัญญชน์ข้อสุดท้ายข้อที่10คือ อวิชชา ความไม่รู้จริง นะ ไม่รู้ พูดง่ายว่าไม่รู้ว่างั้นเถอะ <laughs> ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร มาจากไหนแล้วจะไปไหนไม่รู้อดีตไม่รู้ปัจจุบันไม่รู้อนาคตไม่รู้ เหตุปัจจัยต่างๆนะ เนี่ยแน่ว่าคนที่หมดกิเลสเนี่ยท่านจะหมดความไม่รู้คือท่านจะรู้ทางหลุดพ้นและรู้ว่าตนหลุดพ้นแล้วนะ แต่เรานี่ยังเป็นผู้ยังไม่รู้อยู่แต่ว่าก็เอาศึกษาตามทฤษฎีที่พระพุทธองค์ ได้ตรัสแนะนำไว้ นะ ที่ว่ามาทั้งหมดนี้คือสัญญชน์ทั้ง10ประการนะ นั้น พระอรหันต์ ผู้ยังตนให้หมดจากกิเลสหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สามารถตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองรู้แจ้งในโลกนี้โลกหน้านั้นมีอยู่จริง นั้นในเบื้องต้น บุคคลที่จะสามารถหลุดพ้นจากกิเลสได้ก็จะมีเป็นระดับชั้น ก็ตามที่เราสวดใน สังฆคุณ ที่เราสวดกันว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ก็ สังฆคุณเนี่ย หมายถึง บุคคลที่ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติดีแล้วยังตนให้หลุดพ้นจาก สัญญชน์ทั้ง10ได้ จัตตาริปุริสยุคานิ คู่แห่งบุคคลทั้งสี่ คู่แห่งบุคคลทั้งสี่ อัฏฐปุริสบุคลาคือบุคคล ทั้ง8เอสะภควโตสาวกสังโฆนั่นคือสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยความหมายที่แท้จริงคือเป็นคนที่ หลุดพ้นจากกิเลสแต่ละระดับ ระดับที่1ระดับที่2ระดับที่3ระดับที่4 4ระดับแตกเป็น8จำพวก8บุคคล นะ8บุคคลมีอะไรบ้างโอ้ท่านทั้งหลายโอ้วันนี้ลงรายละเอียด <laughs> นะ ก็ค่อยๆค่อยๆฟังกันไปนะค่อยๆฟังกันไป คู่แห่งบุคคลทั้ง4 ได้แก่พระโสดาบัน พระสกทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ นี่คือคู่แห่งบุรุษทั้งสี่ นะ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุขานิคู่แห่งบุรุษทั้งสี่ อัฏฐปุริสปุคลาได้แก่บุคคลทั้ง8เอสะภควโตนะ มีอะไรมั่งบุคคลทั้ง8นะมี พระโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนะคู่ที่1พระสกทาคามิมรรค สกทาคามิผลคู่ที่2พระอนาคามิมรรคพระอนาคามิผลนี่คู่ที่3พระอรหัตตมรรคและพระอรหัตตผลนี้คือคู่ที่4นะ รวมเป็น8นะ โสดาสกทาคาอนาคา อรหัตนะอย่างละ2นะ ก็เป็น8บุคคล ฉะนั้นบุคคลที่ยังตนให้พ้นจากกิเลสอาสวะ หลุดพ้นจาก หมดกิเลสบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้นั่นคือละสัญญชน์ทั้ง10ข้อนี้ได้ แต่คราวนี้ในการละก็ละได้ทีละระดับ หรือ ตัวอย่างพุทธสาวกในอดีตหลายองค์หลายท่านที่ท่านบารมีเต็มเปี่ยมแล้วท่านบรรลุพระอรหันต์เลย กับอีกหลายๆองค์เนี่ยท่านจะบรรลุทีละระดับระดับระดับ แล้วแต่ละระดับเนี่ยละกิเลสข้อไหนได้บ้างเนี่ยตอนนี้เราท่านทั้งหลาย ไม่รู้ในซูมมีท่านใดบรรลุ <laughs> ระดับไหนแล้วบ้างนี่นะก็ถ้ายังไม่มีเนี่ยเรามาเรียนรู้กันว่า เราควรจะละกิเลส step แรกระดับแรกนี่ที่เรายังติดอยู่ยังไม่บรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยเราติดในตัวไหน นะ เอาทฤษฎีก่อนแล้วกันวันนี้เนี่ยครึ่งชั่วโมงนี่ไม่น่าจะเคลียร์ โอ้นะโยมอาจารย์กาญจนานี่เราต้องมาเจาะลึกสัญญชน์10อีก2 อาทิตย์หรือเปล่า <laughs> นี่ลองหาเรือในซูมก่อนนะอันนี้เอาแบบเอาภาพรวมของสัญญชน์10ก่อน ละสัญญชน์เบื้องต่ำ3ประการได้ เท่ากับว่าได้ บรรลุภูมิธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคล สัญญชน์เบื้องต่ำ3ประการก็ได้แก่สักกายทิฏฐิคือความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนเป็นตัวเราตัวเราของเรา นะ ขนาดตัวเองยังยึดนะไอ้ข้างนอกอะยิ่งยึด <laughs> นี่นะไอ้ตัวเราเราต้องยึดแน่นอนเนี่ยร่างกายสังขารเนี่ยอยากสวยอยากงามอยากหล่อ นะอย่างนั้นอย่างนี้ สักกายทิฏฐิคือความยึดมั่นถือมั่นตัวตนบุคคลเราเขาของเราของเขาของใครแต่อย่างใด ตัวที่สองคือความสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตัวที่สามคือความงมงายประพฤติผิดผิด คิดผิดพูดผิดทำผิดนำผู้อื่นผิดผิดตามผู้อื่นผิดผิด นะโดยคิดว่าทำเช่นนี้แล้วจะมีความสุขทำเช่นนี้แล้วจะหลุดพ้น นะ ละสัญญชน์เบื้องต่ำ3ประการนี้ได้จึงจะได้เป็นพระโสดาบัน นะ โสดาปัตติมรรคโสดาผลต่างยังไงอีกคู่ที่หนึ่ง คือบุคคลที่เป็นโสดาปัตติมรรคเหมือน ประหนึ่งว่าขาข้างหนึ่ง เตรียมที่จะก้าวข้ามความเป็นปุถุชน แต่อีกข้างหนึ่งยังอยู่ในความเป็นปุถุชน แต่ขาข้างหนึ่งที่ก้าวลงไปแล้วเนี่ยจะไม่ก้าวกลับ อาการเช่นนี้คือโสดาปัตติมรรค คือรู้แล้ว3ข้อนี้อย่างเช่นตอนนี้ท่านทั้งหลายรู้แล้ว3ข้อนี้ใช่ไหมนี่เดี๋ยวฉันจะละให้ได้อ้าวถ้าตั้งใจจะละสามกิเลส3ตัวนี้แบบไม่ถอนถอย ใจใสสว่างมีความ มีสติสัมปชัญญะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกาย ไม่ ลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยไอ้ตรงนี้ข้อนี้ยากเพราะอะไรเห็นข่าวว่านี่เกี่ยวกับพระปุ๊บ <laughs> เสียความเชื่อมั่น <laughs> ใช่ไหมเอ่ย นั้นจะเป็นเนี่ยถ้าสัมมาทิฏฐิข้อที่1บริบูรณ์นี่อย่างที่อาตมาบอกว่าเจอพระหนุ่มเณรน้อยเพิ่งบวช ถวายภัตตาหารท่านไปนี่ใจถึงพระพุทธเจ้า เนี่ยจะทำให้ตรงเนี้ยเบาบาง น่าเห็นไหมมีความเกี่ยวเนื่องกันนะท่านทั้งหลาย นะ นั้นความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยแบบที่ว่าไม่แคลงใจ เจอพระหนุ่มเณรน้อยรูปใดสำคัญว่านั่นคือพระอรหันต์นะ เนี่ยถ้าทำอย่างนี้ได้แบบสนิทใจนี่ จนถึงขั้นที่ว่า ความเป็นพระรัตนตรัยก็อยู่ในตัวเรา ตัวเราสามารถยังตนให้หลุดพ้นแล้วเป็นเอสะภควโตสาวกสังโฆเป็นสาวกพระผู้มีพระเจ้าได้อย่างบริบูรณ์ เราต้องไม่ลังเลสงสัยตรงนี้ และความงมงายในคำสอนอย่างอื่นความเชื่ออื่นคำสอนอื่นที่นอกเหนือจาก มรรคมีองค์แปด <laughs> สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้อย่างบริบูรณ์อีกหาไปเลยทั่วจักรวาลหนีไม่พ้น ศีลสมาธิและปัญญา หนีไม่พ้นอริยมรรคมีองค์แปด นั้นจะไปอ้อนวอนบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะให้ท่านดลบันดาลให้เราพ้นทุกข์และมีความสุขนั้น ไม่มีจริง แต่ถ้ายังยึดมั่นในความเชื่อตรงนั้นอยู่ก็ถือว่ายังมีศีลัพพตปรามาส นั้นบุคคลที่สามารถละกิเลส สัญญชน์เบื้องต่ำ3ประการนี้ได้ ทวนอีกทีนึงนะ ละความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนตัวตนสมมุติเนี่ย ร่างกายเนี่ย นะขนาดถ้าตัวตนไม่ยึดอย่างอื่นคือไม่ยึด นะแต่ถ้าตนยังยึดอยู่ไอ้ที่มัน อยู่นอกตนก็ของเราหมด <laughs> จึงไม่แปลกไงพอยึดปุ๊บมันต้องกลับมาเกิดกลับมาเกิดโอ้ยึดยึดยึดแต่ต้องกลับมาเกิดต่อไป ละความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อมั่นเจอพระพุทธนี่ ประทับยืนอยู่ด้านหลังนี่ได้เห็นปุ๊บปลื้มปีติประดุจได้กราบบูชาองค์พระศาสดาตัวเป็นๆถ้าปลื้มได้ขนาดนั้นนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วนะแต่ถ้ายัง พระอยู่ที่บ้านนานๆที่จะไหว้ ถ้ายังอีกไกลท่านทั้งหลาย ส่วนความงมงายในคำสอนที่ไม่มีเหตุผลที่ไม่ใช่หลักการที่ทำตนให้พ้นจาก ความทุกข์อย่างแท้จริงได้ นะ ก็ สามอย่างนี้ละได้อย่างเด็ดขาด ขาดจากใจ แบบสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ นะหมดความยึดมั่นหมดความสงสัยหมดความเห็นผิดนะ ความสว่างในใจจะปรากฏ ประดุจดวงตะวัน ดวงตะวันยามรุ่งอรุณ ต้องเปรียบเทียบนะ เป็นดวงตะวันขึ้นแล้วก็บรรลุแล้วสิหมดกิเลสสิยัง ดวงตะวันยามรุ่งอรุณกับดวงตะวันยามเที่ยงตรงเนี่ยมันสว่างไม่เหมือนกัน นั้นเมื่อละกิเลส3ประการนี้ได้ บรรลุเป็นพระโสดาบัน นะตอนแรกแสงเงินแสงทอง <laughs> สัมมาทิฏฐิใช่ไหมเอ่ยแสงเงินแสงทองแต่คราวนี้ละกิเลสได้ดวงตะวันขึ้นยามรุ่งอรุณ เป็นสีส้มอ่อนๆมองแล้วสบายตา นั่นก็คือความมืดในโลกหล้า ก็จางลงแต่ยังไม่หมดนะ มันยังมีจุดที่มันยังมืดๆอยู่นะแต่ถ้า ทอแสงสว่างพระอาทิตย์ทรงกฎเมื่อไหร่สว่างหมดเลย นั่นกิเลสเบื้องต่ำ3ข้อนี้ หมดไปจากจิตสันดานเมื่อไหร่ นั่นแหละความเป็นพระอริยบุคคล คู่ที่หนึ่ง ระดับที่หนึ่งก็จะบังเกิดขึ้นในจิตใจ เราจะรู้ได้ไงแล้วเราจะรู้ได้ไงโอ้อาตมาเจอถามมาเยอะเลยแล้วเราจะรู้ได้ไงเราบรรลุขั้นไหน นี่นะแล้วคนอื่นจะบรรลุขั้นไหนแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะไรเป็นตัวตัดสิน ท่านทั้งหลายก็ย้อนไปที่ธรรมคุณ นะธรรมคุณคือคำว่าธรรมะหมายถึงธรรมชาติ สรรพสิ่งคือธรรมชาติ ธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ก็คือรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติตามความเป็นจริงที่มีอยู่ในจักรวาล เพราะฉะนั้นธรรมะในตัวก็เหมือนกัน ธรรมะที่อยู่ในกาย <laughs> นี่นะธรรมะที่อยู่ในกายเนี่ยจะรู้ว่าเราระดับไหน นะเอหิปัสสิโก นะ มาประพฤติปฏิบัติก่อน เรียกมาดูก่อนเอหิมานี่ตัวเราเนี่ยพาตัวเองไปก่อน โอปนยิโกแล้วก็น้อมเข้ามาปฏิบัติ สัมมาทิฏฐิเนี่ย1 2 3 7 8 9แล้วข้อที่10เนี่ย โอปนยิโกน้อมเข้ามาโอ้มันมี10ข้ออย่างนี้เอาน้อมลองน้อมเข้ามานะเอหิปัสสิโกโอปนยิโก น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ อันวินยูชนต้องบอกว่าอันวีชนอันวินยูชนนะวินยูชนหมายถึงผู้รู้แจ้ง ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิอันวินยูชนคืออันบุคคลผู้รู้แจ้งจะพึงรู้ได้เฉพาะตน คุณธรรมในตนเรารู้ได้เฉพาะตน คนอื่นรู้ไม่ได้จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อคนนั้นเขาเจ๋งกว่า <laughs> คนนั้นเขาเจ๋งกว่าเขาจึงจะรู้เราได้ จิตเขาสูงกว่าเราแล้วเขาจึงจะเห็นเรา นะแต่ถ้าจิตเราต่ำกว่าเขาเราไม่เห็นเขา เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเราบรรลุขั้นไหนมันรู้ได้ด้วยตัวเอง โอ้ถามตัวเองก็รู้ว่ายึดไหมเนี่ยร่างกายเนี่ยมันยึดไหมยึดมั่นถือมั่นไหม ตายวันนี้แล้วเสียใจไหม ห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สลึงคารหรือเปล่าโอ้เอ็นใหญ่เก้าน้อยเอ็นร้อยเก้าพัน <laughs> นี่นะ ก็เนี่ยแค่กิเลส3ตัวนี้ก่อน เนี่ยความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนบุคคลเราเขาของเราของเขาของใคร ความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และความงมงายความเชื่อที่มันผิดผิดความเห็นผิดผิดที่คิดว่าสิ่งนั้นทำอย่างนั้นประพฤติอย่างนั้นแล้วจะทำให้ตน พ้นจากความทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ที่ไม่ใช่มรรคมีองค์8ไม่ใช่ศีลสมาธิปัญญา ละ กิเลสสัญญชน์เบื้องต่ำ ทั้ง3ประการนี้ได้ก็เข้าสู่ ความเป็นผู้ หมดกิเลสสัญญชน์3ข้อนี้ เป็นพระโสดาบัน และพระโสดาบันก็มีอีกหลายหลายประเภทนะ <laughs> พระโสดาบันมีหลายประเภท มีประเภทที่หนึ่งคือเป็นผู้มีกระแสในเบื้องบน เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยถึงละ คือสิ้นชีวิตจากชาตินี้แต่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ ละกิเลสได้3ข้อได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วถามว่าต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกไหม คำว่าอุทธังโสโตในที่นี้คือยังเกิดเป็นโอปปาติกะอยู่นะ บุคคลคนหนึ่งละกิเลส3ข้อนี้ได้เป็นพระโสดาบัน ร่างกายนี้ตายก็โอปปาติกะผุดขึ้นเลย เกิดขึ้น อุทธังโสโตคือมีกระแสในเบื้องบน ดังในสมัยพุทธกาลเนี่ย นางวิสาขา อนาบิณฑิกะเศรษฐีก็เป็นพระโสดาบัน ละโลกไปก็ไปเกิดเป็นเทพ เป็นโอปปาติกะผุดขึ้นนะ แต่เป็นเทวดาที่มีคุณธรรมคือเป็นพระโสดาบัน หรือแม้แต่ตอนนี้ที่เรตติ้งกำลังมาแรงนี่ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยตามพุทธประวัติท่านก็เป็นพระโสดาบัน นะเป็นเทวดานะเทวดาสายยักษ์แล้วเป็นพระโสดาบันด้วย ท่านเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น อุทธังโสโตคือเป็นผู้มีกระแสในเบื้องบน นะ ผู้มีกระแสในเบื้องบน เอาก่อนหมดเวลาวันนี้นะทิ้งท้ายด้วยเกี่ยวกับ เรื่องราวของพระโสดาบันก่อนมีกี่ประเภทนะอุทธังโสโต โกรังโกระ สัตตขัตตุปรมะ นี่นะอย่างนี้เป็นต้น นั้นเมื่อละกิเลส3อย่างนี้ได้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน นะยังถือยังกิเลสข้ออื่นยังมีอยู่ แต่ การที่จะไปสู่อบายภูมิคือไปเป็นเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนั้นไม่มี แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่มาเกิดเป็นมนุษย์อีก นะเมื่อมนุษย์คนหนึ่งได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเราละจากความเป็นมนุษย์นี้ไม่มาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วเพราะอันดับแรกคืออุทธังโสโตหมายถึงเป็นผู้มีกระแสในเบื้องบนคือตกกระแสจะเกิดที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นเทวดาเป็นพรหม อาศัยความเป็นเทวดาเป็นพรหมนั้นละกิเลสข้อที่เหลือ แล้วก็เป็นพระอรหันต์ในเบื้องบนนั่นเอง อันนี้เป็นพระโสดาบันประเภทที่หนึ่งคืออุทธังโสโต คือกระแสในเบื้องบน ขึ้นไปจนสุดท้ายก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในภพเบื้องบนขึ้นไป ส่วน พระโสดาบันชนิด ประเภท ที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยมา ลงรายละเอียดกันในวันพรุ่งนี้ <laughs> โอ้สุดท้ายก็เป็นอย่างที่ว่าเลยสัญญชน์10ประการเนี่ยสัมมาทิฏฐิข้อ10เนี่ย นะความเป็นพระอรหันต์ผู้ยังตนให้หมดจากกิเลส รู้แจ้งโลกนี้โลกหน้านั้นมีอยู่จริง นะ กิเลสที่ทำให้เราไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็มีอยู่10ตัว คือสัญญชน์10เรายักละสัญญชน์10ได้3ประการแรกก็ได้เป็นพระโสดาบันและพระโสดาบันก็มีอีกกี่ประเภทนะก็จำแนกแตกไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยว วันพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ใจจะได้ออกรายการสดหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาเจาะลึกเรื่องเกี่ยวกับ พระโสดาบัน แล้วก็กิเลสสัญญชน์ตัวที่เหลือกันต่อไป นั้นสำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน ขอความสะอาดความสงบความผ่องใส ความบริสุทธิ์แห่งกายวาจาใจจงมีแก่ทุกท่าน ให้มีความสุขสมความปรารถนา ทุกทิวาราตรีในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร